มีสีขาว
พามาทัวร์โรงงานช็อกโกแลต
เฟเรโรโรเชอร์ขนมที่เกิดจากการประหยัดช็อกโกแลตหลายคนคงรู้จักเฟเรโร
ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวผม
400 Cacao bean, ice cube or marshmallow.
อายาขนมอร่อยตั้งแต่ได้มีการค้นพบ
รสชาตินี้คนทั้งโลกไม่ชอบเลย ยกเว้นคนจากออสเตรเลีย ไอ้นี่แม้แต่
เออเนี่ยมันคือของเด็กเหรอผมอยากรู้มาตั้งนานแล้ว Kinder ช็อกโกแลตช็อกโกแลตสอดไส้
รีวิวช็อกโกแลตอินเดียมีทั้งหมด 6 อย่างนะ
หลังจากครั้งที่แล้วไม่ประสบความ
ทุกคนพอเรากินอันเนี้ยไปอ่ะ
เหมือนคือปู่เกฉันไปเจอเอ้าแล้ว
กิน mint choc chip แล้วอยากบ้วน
เขาว่ากันว่าคนกินเก่งมักจะอยู่
วันนี้ผมสั่ง KFC มา
ใครที่เคยบอกว่า
ใช้ชีวิตหนึ่งวันในเซ
ทำไมใน feed เรามีแต่ขึ้นว่าช็อกโกแลตดูไบ ฮะ มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันอยากรู้แบบมากๆแบบ100%หนึ่งในนั้นคือฉันไม่เคยกิน ใช่เพราะราคามันแพงและฉันก็ไม่มีเงินด้วย แล้วก็คือสิ่งที่ฉันเพิ่งมากดอันนี้ไม่เกี่ยว มันอยู่ในเกมนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปเล่นดูกัน คือถ้าเสียงเราเปลี่ยนหรือว่า ขอเปอร์เซ็นต์ ถ้าเสียงเราเปลี่ยนหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือเหมือนเราน่าจะเป็นหวัดมั้งหรือไม่สบายนั่นแหละเสียงมันก็เลยเปลี่ยนแล้วก็บวกกับตอนที่เราไปถอนฟันมาด้วยก็คือแบบโอ้ my god มันไม่เจ็บเลยนะ แต่มันรู้สึกแบบ ต่อมรับรสฉันมันเปลี่ยนไป คือทุกคนอาจงงใช่ไหมว่า เออทำไมถึงถอดฟันแล้วมันจะมีอะไรขนาดนี้ ทุกคนอาจจะคิดว่าเราโม้แต่จริงๆมันไม่ใช่นะ มัน เหมือนแบบเสียงเรามันเปลี่ยนแบบโอ้ my god กระทันหัน โอเคโฟกัสเรื่องช็อกโกแลตต่อ ฉันเล่ามาเป็นกิโล วันนี้ขอแต่งตัวให้ ดู ราคาเป็นหมื่น เงินฉันเฮ้ยอย่าพึ่งโหฉันเลยอีกอะมานะมานะไม่เอาไม่เอา ทุกคนมาทำเมื่อกี้แบบไม่เห็นอะไรนะ ไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยจริงๆมันไม่มีเลยไม่มี เราจะหาชุด ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเราจะเลือกเป็นชุดอันนี้แทน เลมอนเนดไม่เอา เอาเป็นชุดแตงโมดีไหมไม่เอาดีกว่า ชุดอะไรวะ ไอชุดเหมือนเจ้าหญิงอยู่นะ อ๋อนี่ไง เออผ่านไปตั้งหลายรอบโถ ดี๋ยวเราตกแต่งต่อสักหน่อยแพ็คก่อน อุ้ยอยากได้แฮมสเตอร์ เงินพอตอนเอาไม่พอไปมันน้อยกว่านี่ว่า เราจะเก็บเงินซื้อแฮมสเตอร์ให้ได้ ส่วนวอลเปเปอร์เราก็เอาอันเดิมดีไหมเอาอันเดิมนั่นแหละส่วนโต๊ะก็ เฮ้ยฉันพูดไปกันไปไหน อันนี้ดีไหมมันเหมาะกว่าเอาลองดูก่อน ไอ้ตกแต่งก็โอ้โห อะไรวะเนี่ย ทำไมมีแต่มาหาแพ้ทั้งนั้นเลย เอานี้ดีไหมไม่เอามันดังเดิมไป คือเสียงตอนนี้เปลี่ยนไม่ไหวแล้วแล้วคือแบบเสียงเหมือนแบบเป็นคนละคนอ่ะเอาอันนี้ก็ได้ ต่อไปมาเฉลยกัน <laughs> ซึ่งเมื่อกี้ทุกคนอาจเห็นไปแล้วนะก็คือมันอยู่ที่ขนส่งตรงนี้เลยการจะจบ นี่ไงช็อกโกแลตดูไบแล้วก็มีเมนูมากมายนะก็จะมีแบบหม่าล่า แล้วก็ อะไรอะซาโกปะอ่านไปอันนี้คือถ้าเราอ่านเพี้ยนหรืออะไรก็ขอโทษด้วยนะ แล้วก็มีอูด้งแล้วก็ชูโรส ไม่รู้นะคะว่าเราออกเสียงถูกหรือเปล่าแล้วก็บะหมี่ซอสดำเครามยอน กุ้งกระเทียมแล้วก็ราเมงหมูย่างยังไม่แน่ใจนะว่ามันมาใหม่หรือว่ามันอะไรแต่วันนี้เราจะมากินช็อกโกแลตดูไบ เอาบวกไปเลย3 อันโอ้โห my god my god god นะคือแบบราคาแพงไปไหนคะหนู เอาไปสั่งซื้อเงินอยู่แค่นี้แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเล่นร้านเบเกอรี่เอา ไปค่ะทุกคนให้แมวอ้อน แล้วเราก็จะมาแกะพัสดุกัน ส่วนถ้ามีเสียงแทรกหรืออะไรอันนี้เราก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะเพราะว่าอันนี้นะคะเราอยู่ในห้องนอนแล้วก็คือ อัดคนเดียวแล้วก็คือไม่มีใครอยู่ปกตินอนกับแม่ แต่ตอนนี้แม่อาบน้ำอยู่นะคะก็เลยมีเวลาอัดคลิป ต่อไปมากระทืบไลค์กันต่อรัวๆแล้วก็กดไลค์ด้วยกดไลค์กดไลค์กดไลค์ไปให้หมดกดไลค์ให้หมด เจ้าหญิงหิมะแล้วก็มอง แมวแล้วก็บอกเมื่อไหร่กูจะได้กิน แค่พอเรากระทืบแล้วเสร็จแล้วเราก็จะมาลองกินกัน เราไม่แน่ใจนะว่ามันจะเป็นเหมือนในคลิปที่ขึ้นฟีดเราหรือเปล่าเพราะว่าในฟีดมันมีสีเหลืองแต่อันนี้เราไม่รู้นะว่ามันเป็นสีอะไร เรามาลองกินกันให้แมวกินก่อนแต่แมวไม่ยอมกิน เฮ้ยแก ทำไมมันเป็นสีเขียวอ่ะ หรือว่าปกติแล้วช็อกโกแลตดูไบมันเป็นสีเขียวอันนี้เราไม่แน่ใจนะมาลองง่ำอันต่อไปกันอ้าวสีเขียว มันสีเขียวหมดเลยทุกคน มาลองอ้ำกัน สีเขียวใช่สีเขียว แต่เราเห็นในช่องพี่ผิงอ่ะ คือเขากินแบบโอ้ my god มันกรอบแบบอ๋อฟินไปมาก เพราะปกติส่วนตัวเราชอบแบบ ชอบเสียงแบบ ASMR แต่หมายถึงว่าไม่ใช่แบบพวก เห็ดเข็มทองอะไรนะคือเราก็ชอบแหละแต่บางทีอ่ะมันดูน่าเบื่อไปนิดหน่อย เราก็เลยไม่ค่อยอยากดู แต่มันสนุก ต่อไปเป็นสุดท้าย งามงาม แล้วอ้อแล้วก็กดไลค์แต่มันไม่ขึ้น อีโมจิที่เราได้นะคะ ก็จะเป็นช็อกโกแลต แล้วเราก็จะไปเล่นร้านเบเกอรี่ต่อนะ อะไรวะเนี่ย ไปกันไปไป กดผิด มันต้องอยู่ที่ดวงด้วยนะทุกคนว่าเราจะได้ลูกค้า VIP หรือเปล่า แต่ถ้าแรกๆอะลูกค้า VIP มา เพราะส่วนตัวนี้ก็เคยเจอมากับตัวอยู่แล้ว แล้วก็คือแบบโอกาสที่มีลูกค้า VIP คือน้อยแบบมากๆ โดยเฉพาะตอนที่เราทำแบบออเดอร์แบบสมมุติว่าเราทำแบบ กดไปมั่วๆแล้วมันผิดอะไรประมาณเนี้ยตัวเกมเขาก็จะเหมือนแบบเหมือนเราอยากจะใช้สูตรโกงแต่ที่จริงมันใช้ไม่ได้นะ เขาก็เลยต้อง นี่ไงเราได้ไม่ใช่ อะไรวะโหแค่ผิดอันเดียวเอง ลูกค้าชมเยอะเลยแล้วอันนี้สิแกแค่อันนี้เฉยๆอย่ามาพูดปากหวานกับฉัน เอาเป็นอันนี้ก็แล้วกัน เราได้โอ้โห เจ้าของร้านโคตรเบี้ยวอะ เราจะมาลองถ่ายทอดสดกัน ขูดเข้าไปคืออะไรก่อน วันนี้คุณจะกินอะไรถังหูลู่ค่ะ อะไรอ่ะ ขอถังหูลู่สีแดงแดงกระแทกตาหน่อยจ้า แสบตาตายแล้วอย่างนั้นอ่ะ คือสิ่งที่เขาหมายถึงนะก็คือ นี่ใช่ไหมมันเป็นสีแดงๆมันก็ต้องมีแบบ มีสตรอเบอรี่ แล้วก็ พีช แล้วก็แอปเปิ้ล มีแอปเปิ้ล ส่วนที่เหลืออันนี้เราไม่แน่ใจนะว่ามีอันไหนอีก อาจจะเป็นอันนี้ด้วยมั้งนะทุกคน อันนี้เราไม่แน่ใจ ต่อไปก็ไม่น่าจะมีแล้วมั้งว่าน่าจะเป็นมะเขือเทศนะ แต่เราจะลองสุ่มไปมั่วๆดู ไม่ก็มีเทศกาลอีสเตอร์แต่คืออันนี้เรากดออกไปแล้ว เราจะลองเอาเป็น แอปเปิลแล้วกัน มันลูกใหญ่แล้วก็คือแบบเคี้ยวเป็นมาก เอาแค่3ลูกพอ เว็บตูน ถ้าทุกคนอยากลองอ่านได้นะ เว็บตูน สนุกอยู่นะ ถ้าเป็นสาววายก็คือแนะนำนะ เพราะมันก็มีพวกเรื่องอะไรประมาณนี้เหมือนกัน ตอนนี้เราก็อ่านอยู่เป็นแอปสีเขียว ส่วนสูตรโกงอะไร ส่วนสูตรโกงอันต่อไปก็คือตรงนี้ครับ มันใช้ได้ผลนะ แล้วก็คือเจ้าของเกมนี้เขาก็เป็นคนบอกด้วยตัวเองนะ ต่อไปนะคะ ให้เราเอานิ้วโป้งซ้ายอยู่ด้านบน ส่วนนิ้วโป้งขวาอยู่ด้านล่าง แล้วเราก็เอียง แบบนี้มันจะทำให้อัตโนมัติ ส่วนของขวัญอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนนะคะ ว่าจะส่งไปให้ใครแต่เราไม่ส่ง มาลองกินกัน เป็นไงทุกคนเสียงโคตรฟินอ่ะ เราจะให้ลองฟังนะ โอ๊ยเปิดเสียงให้เต็มเลย ล่าสุดถูกด้วย นี่หมด หมดแล้วจ้า หมดแล้วจ้า คือเสียงฟินมากเลยนะ ส่วนอันนี้นะคะ โฆษณาเราจะไม่ดูนะ เพราะขี้เกียจ ส่วนเงินช่างแม่ง เราก็มีเงินประมาณ 5,000 นะคะ 5,450 <gasps> เฮ้ยนี่ไงมันพอแล้ว มันพอแล้ว มันใกล้จะซื้อไอ้นั่นได้แล้ว แพ็ค นี่ไงซื้อเลย ซื้อเลย ซื้อเลย แฮมสเตอร์ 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 ผู้ปกครองหมูกันตุน บัตเตอร์เหรอ ป้าปอฉันไม่ตั้งชื่อให้ลูกฉันหรอก กรุณาใส่ชื่อเราจะให้น้องชื่อ ชื่อภาษาอังกฤษเราไม่เอาดีกว่ามันน่าเกลียด เอาเป็นชื่อ น้องชื่อใบใบ กระกัน เพราะว่าเราชอบไอ้นี่นะ อุ้ยเราชอบช็อกโกแลตดูไบอยู่ ก็เลยตั้งชื่อน้องชื่อใบใบ เฮ้ย เขียนผิดโถ ใบโบคืออะไรวะ บายบาย ส่วน จะเปลี่ยนทำไม โอเค เอโมจิช็อกโกแลต ล้อมหน้าล้อมหลัง แป๊บนึงหนูนอน เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวหนูนอน คือเมื่อกี้ไม่มีอะไรนะคะ ก็คือพ่อเรามาเรียกให้นอน ก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ เป็นวันจันทร์เราก็เลยต้องไปโรงเรียน อุ้ยน้องน่ารักอะแฮมสเตอร์น่ารัก เราชอบหนูมะพร้าวนะ เป็นหนูที่แบบน่าจะเป็นหนูตะเภามันก็อันนี้เราไม่แน่ใจนะ คือสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอตัวไปนอนก่อนปุยปุยแต่ที่จริงแล้วเราไม่ได้ง่วง บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย